สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูง่ายๆ ผัดมาม่าซอสญี่ปุ่นสำเร็จรูปสูตรนี้ทำง่ายมากๆ ทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยลงตัวมากๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมต้มมาม่านะคะ ส่วนมาม่าที่ใช้นะคะ ใช้ประมาณ2ซองค่ะ ต้มในน้ำเดือดประมาณ2วินาทีนะคะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ เดี๋ยวเส้นจะเละไปค่ะ ได้แบบนี้ตักขึ้นได้เลยนะคะ จากนั้นนำไปล้างผ่านน้ำ 1-2 น้ำนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้เส้นของเราไม่อืดนะคะ เวลานำไปผัดค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นมาลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เจียวจนเหลืองส่งกลิ่นดีเลยค่ะ จากนั้นใส่อกไก่ลงไปนะคะ เราจะใช้เป็นอกไก่หรือใช้เป็นหมูสับก็ได้นะคะ เลือกตามชอบเลยค่ะ ผัดอกไก่ให้สุกดีเลย จากนั้นใส่ผักลงไปนะคะ ส่วนผักนะคะ เราจะใช้เป็นผักกะหล่ำหัวแครอทค่ะ ผัดพอสลด จากนั้นใส่ซอสญี่ปุ่นสำเร็จรูปลงไป เขย่าขวดก่อนนะคะ จากนั้นใส่ซอสญี่ปุ่นสำเร็จรูปลงไปประมาณ 2-3 ช้อนนะคะ ซอสญี่ปุ่นสำเร็จรูปสูตรนี้นะคะ สามารถนำไปผัดผัก ผัดเส้นหรือว่าเมนูต่างๆ ก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ TikTok Shop นะคะ จากนั้นผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ แล้วชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นใส่เส้นมาม่าที่เราพักไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เป็นอันใช้ได้ปิดไฟยกออกจากเตาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดมาม่าซอสญี่ปุ่นสำเร็จรูปสูตรนี้ทำง่ายมากๆ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ